ความพยายามของตัวเองคนเดียวอาจจะดี แต่การมีเพื่อนช่วยแบกฝัน อาจทำให้เราถึงเส้นชัยง่ายกว่ามาก การละครั้งหนึ่ง มีมดน้อยตัวหนึ่ง เขาเป็นมดที่ขยัน แต่ใจร้อนมากๆ วันหนึ่งมดน้อยเจอก้อนน้ำตาลขนาดใหญ่มหึมา มดน้อยตาโต และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ถ้าข้าแบกน้ำตาลก้อนนี้ได้คนเดียวข้าต้องเป็นมดที่เก่งที่สุดในรังแน่ๆ มดน้อย พยายามดันก้อนน้ำตาล ใช้ทั้งหัว ใช้ทั้งตัว ใช้ทั้งขาเตะ แต่ก้อนน้ำตาลก็ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว จู่ๆเพื่อนมดอีกหลายตัวได้เดินผ่านมา เห็นมดน้อยกำลังดันก้อนน้ำตาลอยู่ พวกมันยิ้มแล้วพูดขึ้นมาว่า อยากได้น้ำตาลก้อนนี้ใช่ไหมงั้นพวกเรามาช่วยกันเถอะ แล้วฝูงมดทั้งฝูงก็ช่วยกันกัดก้อนน้ำตาลและแบ่งออกเป็นก้อนเล็กๆ ต่างตัวต่างหอบกลับรัง แล้วยิ้มกันล่าเริง มดน้อยยืนมองแล้วยิ้ม และพูดขึ้นมาเบาๆกับตัวเองว่า บางสิ่งขนาดหัวใจเราใหญ่แค่ไหนก็แบกไม่ไหว แต่ถ้าเรามีหลายหัวใจช่วยกัน มันไม่มีอะไรที่ใหญ่เกินไปเลย ความพยายามของตัวเองคนเดียวอาจจะดี แต่การมีเพื่อนช่วยแบกฝัน อาจทำให้เราถึงเส้นชัยง่ายกว่ามาก